สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่ข้าวโพดพี่น้อง ตอนนี้ก็มีผู้ชายท่านหนึ่งนะฮะร่างกายบึกบึนนะฮะทำการเก็บข้าวโพดเพียวไว้ฮอกไกโดเป็นข้าวโพดกินดิบสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับชื่อเฮียตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ
ข้าวโพดนั่นเหรอครับ
ที่นี่
คน
ครับก็คือช่วงนี้เราก็ทำงานหนักนะฮะดูร่างกายก็ค่อนข้างจะกำยำพี่น้อง
บึกบึนนะครับเป็นกรรมกรนะครับ
บึกบึน แต่ว่าหลังจากที่เราทำงานเสร็จเนี่ยเราก็มีฟิตเนสนะฮะอยู่ตรงนั้นนะฮะก็คือ เฮียตั้มเขามีเครื่องออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วผมก็ได้ทำการออกกำลังกายด้วยนะฮะ วันหนึ่งเราอาจจะ
เราเพิ่งจะเริ่มได้กี่วัน3 วัน
3 วันครับแต่ตอนนี้
ยังเก็บคิงไม่หายเลย
ผมยังอุบไว้ก่อนว่าหุ่นผมตอนนี้เป็นยังไงนะครับตอนนี้ ยังไม่ขึ้นครับเท่าเดิม <laughs> กำลังจะขึ้นแล้วครับกำลังจะขึ้น ก็เลย อยากให้ทุกคนที่ได้ดูทำการเกษตรเนี่ย อาจจะมองว่าทำงานแล้วมาออกกำลังกายไม่เหนื่อยเหรอจริงๆคือถ้าเราฟิตตลอดนะเฮียเนาะก็คือทำงานไม่เหนื่อยครับ
งานไม่ค่อยเหนื่อยครับ สนุกกับการทำงานครับ
ครับ
เอาง่ายๆคือทำงานได้ทั้งวันน่ะ
ไอสามารถทำนมเต้นได้ไหมครับเฮีย นี่นะฮะ ต่อไปถ้าฟิตกว่านี้ <laughs> ไขมันตอนนี้เริ่มรุมเรานะครับไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับเพิ่งฟิตมา3
นิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึง
วัน แต่ก่อนฟิตกว่านี้นะฮะ
เราไม่ต้องโฟกัสเรื่องหุ่นได้ไหมเราไปคุยกัน
เรื่องเกษตร
เรื่องข้าวโพดเราเก็บข้าวโพดเราจะขายผลผลิตนะครับอย่านอกเรื่องนะครับเดี๋ยวสาวๆเขาจะหาว่าแบบเดี๋ยว
ใช่ไหม
เขาจะแบนเราไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเขาก็ ถือว่าเป็นเรื่องแบบ นอกเหนือจากนี้เรื่องอะไรไปเขา
จริงๆอะ
แบนเราทำไงอ่ะ
ธีมนี้ผมตั้งใจจะมาแบบเห็นแก้เสื้อถากข้าวโพดอ้าวคือมาแท้เฮียวะ ผมก็เลยมาท้ายจริงๆแล้วนะ
โอ้แอบมานี่ผมร้อนไม่ใช่หรอกเสื้อผมเปียก4-5 รอบแล้ว
ครับผมก็เลยมา
ไอ้รุ่นนี้ผมเก็บจะหมดแล้วเดี๋ยวมาดูไอ้คลิปที่ไว้นะ ฝักอาจจะไม่ได้แบบ อลังการงานสร้างเท่าไหร่ อันนี้ไอ้เพียวไว้แต่ผมเอาไว้2
อันนี้จะกินให้ดูเลยเหรอครับ
ผมก็กะว่าอันนี้คือฝักที่ผมเอาไว้2 ฝักนะครับ คุณภาพไม่ดีเลยเพราะว่าเพี้ยลง
ไหนโอ้เพียวลงแซวว่าหวานน้อยเอาเฮียถือกล้องซะนะ
อ่ะ
เฮ้ยยากผมอีกแล้วนะเจ้าเนาะ
เพี้ยลงนะครับ
อันนี้ถือว่าอันนี้เป็น ถ้าเป็นแบบนี้มันบอกครับจะเก็บไว้กินเองก็คือกำแล้วรู้เลยแต่ว่าอันเนี้ย
ครับ ก็เต็มอยู่แต่ว่าเพี้ยลงนะครับ
เต็มอยู่แต่ว่าเพี้ยลงแล้วก็
แต่ว่ามันไม่สวยคืออย่างนี้เราไม่ส่งลูกค้า
ใช่ ใช่ครับแบบนี้คือไม่สูง แต่ว่าผมจะลองกินให้ดูนะครับก็คือการปลูกของเขาเนี่ยไม่ได้ปลูกโดยที่แบบว่าผมว่าเลี้ยมนั้นผมน่าจะหนามืดผมเบิ่งออก เพราะว่าย้อนแสงนะฮะ
อ๋อครับ
จะได้เห็นฝักข้าวโพดชัดๆก็คือเมล็ดเต็มแล้วเนาะเฮียเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันมีพวก
หนอน
หนอนเพี้ยต่างๆนะฮะ
ครับ ครับ
ฝักแบบนี้คือเราไม่ขายเก็บไว้กิน
ใช่แต่ใหญ่นะคือถ้าเทียบกับคนอื่นปลูก
เก็บไว้นึ่งกิน
นี่ถือว่าใหญ่
ครับแต่ว่าเพียวไว้เนี่ยก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะลูกนี้แต่ว่าอันนี้หนึ่งต้น สองฝัก
สองฝักครับ
ใช่ใช่ที่หักออกมา
นี่ผมหักมาก็คือผมทดสอบทำนะก็คือได้เท่านี้แหละสุดๆแล้ว
ใช่
นี่คือทำได้ดีที่สุดนะครับแต่บางครั้งก็จะไม่เต็ม
ใช่แต่ปกติเรา ใช่แต่ปกติของเราก็คือไว้หนึ่งต้นหนึ่งฝัก
ใช่
อันนี้เป็นการทดลองแล้วจะกินให้ดูอันนี้จริงๆไม่ต้องต้มก็ได้นะฮะสามารถกินดิบได้เลย
หวานอยู่ไหม
หวานครับหวาน จะเป็นข้าวโพดนมสดนะครับ กัดออกมาเห็นป่ะครับ ปั้นน้ำนมพี่น้อง
ว้าวโห สุดยอดเลยเบิ่งอารมณ์เบิ่งสีหน้าได้ครับพี่น้อง ฟินขนาดเลย
หวานนะครับ หวานมีความหอมด้วยพี่น้อง
ว้า กินแบบบ่เกรงใจเจ้าของสวนเลยว่ะ
เห็นไหมครับ
<laughs>
ถ้าสังเกตน่ะมันเหมือนมีน้ำนมข้างในพี่น้อง เนี่ยเขาเรียกว่าข้าวโพดนมสด หวาน
ยังหวานอยู่เนาะ
ความหวานน่าจะอยู่ประมาณสัก18-19 บิต ถือว่าขนาดมันมีเพียลงนะเนี่ย ถ้าฝักปกติ19แน่นอน
ใช่ใช่
อันนี้ก็ยังถือว่าหวาน
เราก็เก็บไว้ให้ญาติๆเราเดี๋ยวสงกรานต์ละแต่ว่าไอ้ฝักที่
ครับ
100% เราก็พรุ่งนี้ส่งให้ลูกค้านะครับยังพอเหลือบ้างนะครับใครอยากจะทานก็ โทรมาจองได้นะครับให้ที่อยู่มาได้ครับเบอร์โทรผม 093-264-1119 นะครับส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ
เบอร์โทรเลยเฮีย
ค่าส่งไม่น่าจะเกิน50 บาทนะครับ
แต่ฝักที่เฮียขายก็คือดีกว่านี้ แบบนี้คือไม่ขาย ใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรเฮียยังติดอยู่ โอเค
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มาถ่ายทำบรรยากาศนะครับ นอกวิธีคนเทศเกษตร ยังติดปากไว้เฮีย
ไม่มีแล้ว
ครับ ก็ประมาณนี้แหละซ้ำนี้แหละพี่น้องเฮียมีอย่างฝากอ่ะบอกเขาเลยผมจะกินละ
ผมไม่มีอะไรจะฝากก็คือฝากขายนะครับรุ่นนี้แต่ก็ใกล้จะหมดแล้วเหลือไม่ถึง100ฝักแล้วนะครับ โอเคก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง น้องปอน Farming Thailand ช่องผมความสุขปลูกอินทรีย์ครับ โชคดีครับสวัสดีครับ